ดอกไม่สมบูรณ์เพศ จัดทำโดยนางสาวจันทรัตน์ ศรีอ่อน เสนอ คุณครูกชพร แสงศรี ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือ ดอกที่มีเกสรตัวผู้หรือตัวเมียเพียงอย่างเดียว ถ้ามีเฉพาะเกสรเรียกว่า ดอกตัวผู้ ดอกที่มีแต่เกสรตัวเมียเรียกว่า ดอกตัวเมีย ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือ ดอกที่มีส่วนประกอบของดอกไม่ครบทั้งสี่ส่วน เช่น ดอกข้าวโพด ดอกมะพร้าว ดอกที่มีแต่เกสรตัวผู้นะคะ เรียกว่า ดอกตัวผู้ และดอกที่มีแต่เกสรตัวเมียเรียกว่า ดอกตัวเมียค่ะ หากในพืชต้นต้นหนึ่งมีดอกสมบูรณ์เพศ หรือมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียในต้นเดียวกัน แม้จะออกคนละดอกหรือต่างช่อ เรียกว่าพืชกะเทยค่ะ